ไม่เอา
ทำไมไม่เอา เอารถไหม รถอยู่ไหน หยิบรถมาเลย รถอะไร รถอะไร อันนี้รถอะไร
มัน
รถน้ำมันเหรออ่ะ
เล่
เอามาให้พ่อดิ ไปหยิบมาใหม่อีก อันนี้อะไร
ปลา
ปลาอะไร
ปลาลาม
ปลาฉลาม อันนี้อะไร
งู
รถโม่เหรอ อันนี้อะไร
ไม่เอา
รถแมคโคร รถอะไร
จะดำ
รถดำ รถอะไร
อยาก
รถขยะ หมดยัง
แล้ว
หมดแล้วตบมือกับตัวเองอะไรเก่งๆเร็ว เก่งๆขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ๋อ นี่รถอะไรอีก
เรียน
รถเครน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย